สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มาหอน Channel วันนี้มีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ และเป็นประสบการณ์ตรงจากคุณครูที่ทำงานประจำอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เขาประสบพบเจอกับเรื่องราวบางอย่าง แม้เรื่องนี้จะผ่านมาเกือบ10 ปีแล้ว แต่ก็เป็นเรื่องราวที่เธอมิอาจลืมได้ ชื่อเรื่องว่า บ้านร้างที่เงียบเหงา เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 8 ปีก่อน ขอตั้งชื่อเจ้าของเรื่องนี้นามสมมติว่าคุณออยละกันนะครับ ตอนนั้นคุณออยมีอาชีพเป็นคุณครูสอนเด็กนักเรียนมัธยมปลาย อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในทางภาคเหนือ คุณออยเป็นคุณครูสาวไฟแรง อายุ 25 ปี โรงเรียนที่ออยสอนนั้นอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมือง ในที่ทำงานแห่งนี้ ออยมีเพื่อนสนิทอีก2 คน คนแรกชื่อจอย อีกคนหนึ่งชื่อก้อย ทั้ง3คนอยู่ในช่วงเวลาที่เหนื่อยล้ากับการใช้ชีวิตในบ้านพักครูของโรงเรียน แม้จะมีความสะดวกในเรื่องการเดินทาง แต่พวกเขากลับรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกควบคุมตลอดเวลา มีทั้งเสียงดังจากเด็กๆในโรงเรียน ความแออัด และกฎระเบียบที่เคร่งครัดในทุกอย่างแม้แต่เวลานอน ออยและเพื่อนๆก็มีความคิดว่าถ้าออกไปหาบ้านเช่าที่อยู่ด้วยกันสักแห่ง บางทีชีวิตอาจจะรู้สึกดีขึ้น และในเย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกงาน ทั้ง3คนตัดสินใจว่าจะลองเดินไปหาบ้านเช่าสักหลังหนึ่ง เพื่อจะเช่าอยู่ด้วยกัน3คน เลยเดินลัดเลาะซอยหลังโรงเรียนเพื่อไปหาบ้านเช่า เวลาผ่านไปประมาณ2ชั่วโมง ที่ผ่านมาก็เจอบ้านหลายหลังแต่ก็ยังไม่มีหลังไหนที่ถูกใจ บางหลังอาจจะมีราคาแพงเกินไป หรือบางหลังมีขนาดเล็กเกินไป จนมาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านไม้2ชั้น ตั้งอยู่ท้ายซอยแคบๆ ตัวบ้านดูสะอาด ขนาดใหญ่พอที่จะอยู่3คนได้สบาย มีรั้วเตี้ยๆล้อมรอบตัวบ้าน แต่สนามหญ้าหน้าบ้านรกจนแทบไม่มีทางเดิน ราวกับเหมือนมีคนดูแลทำความสะอาดเพียงแค่ในบ้านเท่านั้น ออยแอบมองลอดเข้าไปในตัวบ้าน ก็เห็นหน้าต่างไม้บานเก่าเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ถึงแม้ตัวบ้านจะดูเก่า แต่ภายในบ้านยังคงสะอาด และโครงสร้างด้านนอกก็ดูแข็งแรงปกติดี ติดกับตัวบ้านมีโรงรถเก่าอยู่หลังหนึ่ง และมีระเบียงไม้ด้านหน้าที่ทอดยาวไปตลอดแนว พอเขา3คนมองไปที่ป้ายให้เช่าราคาถูกเล็กๆที่แขวนติดอยู่ไว้ที่หน้าบ้าน ออยจึงตัดสินใจติดต่อไปหาเบอร์ที่เขียนไว้อยู่ที่ป้าย ปลายสายมีผู้หญิงคนหนึ่งรับ ฟังจากเสียงน่าจะเป็นคุณยายอายุราวๆ70 ปี ออยก็ไม่รอช้าที่จะสอบถามเรื่องค่าเช่า มัดจำ ค่าน้ำค่าไฟคิดยังไง รายละเอียดเกี่ยวกับการเช่า คุณยายปลายสายตอบมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่มนวลว่าค่าเช่าราคาไม่แพง เดือนละ 1,500 บาท ค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายตามบิลได้เลย ส่วนเรื่องมัดจำนั้นไม่ต้องจ่าย ออยได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ก่อนที่จะขอดูบ้านข้างใน คุณยายก็รีบตอบตกลงทันที หลังจากที่ออยวางสาย จอยกับก้อยที่ฟังบทสนทนานั้นอยู่ ก็ดูเหมือนจะดีใจที่เจอบ้านหลังที่ถูกใจสักที เวลาผ่านไปได้ไม่นาน ก็มีหญิงชราร่างเล็กคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านใกล้ๆ ยายเป็นคนดูแลบ้านหลังนั้น เธอสวมผ้าถุง เสื้อคอกระเช้าสีมอซอ และมีผ้าขาวม้าพาดบ่า ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น คุณยายก็พาทั้งสามคนไปดูภายในบ้าน ด้านในดูเรียบร้อยดี ข้าวของถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ถึงจะเก่าแต่ก็มีให้พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ยายบอกว่า บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มาหลายปีแล้วลูก ทั้งสามคนถามว่าเพราะอะไร ยายดูบ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถามแบบตรงๆ และก็ยิ้มบางๆ แล้วพูดเพียงว่า ถ้าพวกหนูไม่กลัวก็อยู่ไปเถอะลูก บ้านมันก็แค่เก่าอะนะ ตอนนั้นก้อยก็พูดขึ้นมาทีเล่นทีจริงว่า ต่อให้เป็นบ้านผีสิง แต่ถ้าได้บ้านใหญ่สะอาด ราคาถูกแบบนี้ก็อยู่ได้นะ ฉันไม่ติด พอก้อยพูดจบพวกเราสามคนก็หัวเราะใส่กัน หลังจากที่เดินสำรวจภายในบ้านครบแล้ว คุณยายก็ได้บอกว่า หลังจากที่พวกหนูเช่าแล้ว ยายมีอุปกรณ์สำหรับถางหญ้าไว้ให้ เพราะเดิมทียายไม่สามารถตัดหญ้าคนเดียวได้อีกแล้ว ทั้งสามคนรับทราบและตัดสินใจเช่าบ้านหลังนั้นทันที หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ค่อยๆทยอยย้ายของจากบ้านพักครูเข้ามายังบ้านแห่งนี้ ในคืนแรกหลังจากที่ทุกคนย้ายมา ทุกอย่างก็ดูปกติดี ในที่สุดทุกคนก็ได้ใช้ชีวิตหลังเลิกงานตามที่หวังไว้ ชั้นล่างมีห้องรับแขกโล่งๆ ห้องครัวหลังบ้าน และห้องนอนเล็กหนึ่งห้อง ส่วนชั้นบนมีห้องนอน2ห้อง ติดกับห้องเก็บของเล็กๆที่มีกุญแจล็อกไว้ ห้องน้ำอยู่ด้านนอกตัวบ้าน จะต้องเดินออกไปทางประตูหลังบ้านอีกประมาณ3เมตร ในตอนนี้ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับการจัดของ คุยกันถึงจัดมุมเล็กๆสำหรับอ่านหนังสือนอนดูหนัง เวลาช่วงประมาณ1 ทุ่ม บรรยากาศรอบๆบ้านเงียบจนน่าแปลกใจ แต่ก้อยก็บอกว่าก็ดีแล้วนี่ พวกเราจะได้มีสมาธิในการอ่านหนังสือ ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเวลาผ่านไป1อาทิตย์ ในกลางดึกคืนนั้น ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน ขณะที่ออยกำลังจะเคลิ้มหลับ อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนธรรมดาเดินกัน มันเป็นเสียงคนเดินลากเท้าอยู่บนพื้นไม้ คลืด คลืด ออยลืมตาขึ้นมาแล้วถามว่า จอย จอยขึ้นไปบนนั้นหรอแต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับ แล้วจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงดังมาจากทางบันไดเสียงนั้นไม่ได้หัวเราะด้วยความสนุกเลยแต่เมื่อออยได้ยินแล้วมันทำให้ขนลุกขึ้นมาทันทีออยลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็เห็นจอยกับก้อยนั่งอยู่ด้วยกันวินาทีนั้นทุกคนรู้ทันทีว่าเสียงหัวเราะไม่ได้มาจากพวกเราทั้งสามคนเอาที่นอนมารวมกองกันเปิดไฟให้สว่างทั้งคืนและนอนทั้งที่ไฟสว่างๆแบบนั้นปรากฏว่าจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นอีกหลังจากที่ทุกคนหลับไป ในคืนนั้นออยก็ฝันครับออยฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวเปื้อนโคลนผมยาวปิดหน้าเดินลงมาจากบันไดเธอเดินลงมาช้าๆเข้ามาใกล้ออยเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงมันเหมือนเบาเกินไปจนฟังไม่ได้ยินแต่ออยสัมผัสได้ว่า เธอเศร้าเหลือเกินทั้งสามคนตื่นมาด้วยอาการง่วงซึมแต่ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เจอในเมื่อคืนอย่างจริงจังแต่จอยก็เริ่มสังเกตเห็นว่าสิ่งของเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนตำแหน่งเองเช่นหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะถูกย้ายไปข้างเตียงหน้าต่างที่ปิดไว้กลับแง้มออกมาเล็กน้อยจอยเลยพูดลอยๆว่าเมื่อคืนจอยฝันเห็นผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียงแล้วก็ร้องไห้ ก้อยเงียบส่วนออยก็แค่มองหน้าเพื่อนแล้วเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันอีกวันนั้นพวกเราแทบไม่พูดอะไรกันเลยอาจจะเป็นเพราะความอึดอัดหรือแต่ละคนมีความคิดอยู่ข้างในแต่ไม่กล้าเอามาคุยกันเราออกไปทำงานและกลับมาที่บ้านพักตอนเย็นแต่ความอึดอัดนั้นยังคงอยู่เวลาผ่านไปเกือบ2 อาทิตย์ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นแต่ในคืนนั้นทุกคนนอนดูหนังอยู่ด้วยกันทั้งๆที่ยังคงเปิดไฟนอนเหมือนเดิมจอยกับก้อยก็เริ่มเคลิ้มหลับไปทีละคนในระหว่างที่ดูหนังมีเพียงออยคนเดียวที่ยังคงนั่งอยู่เวลาตอนนั้นประมาณ 2:00 นมีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน ก๊อก ก๊อก ก๊อกเป็นเสียงที่ออกมาจากห้องเก็บของที่เราไม่เคยเปิดเพราะมีกุญแจล็อกอยู่เสียงนั้นค่อยๆดังถี่ขึ้นเหมือนมีคนอยากจะออกมาจากห้องนั้น เสียงเคาะประตูยังคงดังขึ้นเรื่อยๆจนแม่กุญแจนั้นหลุดออกมาและหล่นลงพื้น จากนั้นประตูเริ่มเปิดเองช้าๆออยรีบปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาด้วยท่าทีปลุกออยที่ร้อนรนมากๆทำให้จอยและก้อยรู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆหลังจากที่ทุกคนเริ่มลุกขึ้นมา ออยรีบชี้ไปด้านบนพร้อมบอกว่าได้ยินเสียงคนเคาะประตูและเสียงประตูกำลังเปิดเองแบบช้าๆเราทั้งสามคนส่องไฟฉายขึ้นไป ปรากฏว่าเห็นเป็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงประตูชัดเจนแต่พอออยส่องไฟฉายไปที่ผู้หญิงคนนั้นเงานั้นกลับหายไป เหลือแค่ประตูที่เปิดกว้าง พวกเธอทั้งสามคนต่างมองหน้ากัน ต่างก็เห็นแววตาของกันและกันว่า มีความกลัว ความสงสัย ความสับสนเต็มไปหมด ก้อยเริ่มถามว่าพวกแกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่า แต่ไม่มีคำตอบกลับจากเพื่อนคนไหนเลย เวลาผ่านมาถึงตอนเช้า ตุ๊กตาบนหัวเตียงของก้อยหันหน้ากลับมามองเตียง กระจกในห้องน้ำมีรอยฝ่ามือ คล้ายกับมีคนเอามือมาลูบที่กระจก แต่เมื่อคืน ทั้งสามคนไม่มีใครเข้าห้องน้ำเลย ก้อยเริ่มถามว่าบ้านนี้มีอะไรที่เรายังไม่รู้หรือเปล่า พวกเราตัดสินใจหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต จนเจอบทความเก่าในเว็บเว็บหนึ่ง ข่าวเล่าถึงครูฝึกหัดหญิงที่เคยมาเช่าบ้านหลังนี้ แล้วหายตัวไปกลางดึกอย่างไร้ร่องรอยในคืนที่ฝนตก ตำรวจค้นทั่วบ้านแต่ไม่เจอศพและไม่เจอร่องรอย ในคืนถัดมา อากาศเริ่มเย็นลงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนกลางดึก ทุกคนเริ่มได้กลิ่นไหม้จางๆ เหมือนผ้าที่ถูกจุดไฟให้พอเป็นควัน กลิ่นนั้นพาให้พวกเราเดินไปถึงห้องน้ำหลังบ้าน จอยที่เดินนำหน้าอยู่ อยู่ๆก็หยุดนิ่ง จอยเห็นผู้หญิงนั่งกอดเข่าอยู่หน้าห้องน้ำ สภาพชุดเปียกผมเปียกแนบหน้า เหมือนเพิ่งเดินฝ่าฝนมา เธอที่นั่งอยู่ตรงนั้น เงยหน้าขึ้นมา น้ำตาเธอไหล และเธอค่อยๆฝืนยิ้มออกมา พร้อมกับพูดด้วยเสียงสั่น ได้ยินฉันไหม ในวินาทีนั้น ทั้งสามคนไม่สามารถควบคุมสติได้อีกต่อไป ทุกคนต่างรีบวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้น ฝ่าฝนเพื่อกลับไปยังบ้านพักครู เช้าวันถัดมา ทุกคนรีบกลับมาเก็บของเพื่อย้ายออก ในขณะที่เก็บของนั้น ไม่กล้าที่จะมองอะไรในบ้านเลย เพราะในใจทุกคนรู้ดีว่า เธอยังอยู่ที่นั่น เธอไม่ต้องการหลอกใคร เธอแค่อยากให้ใครสักคนฟังเธอ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องบ้านร้างที่เงียบเหงา หลายคนคงเจอเหตุการณ์แปลกๆในบ้านเช่าเก่าๆแบบคุณออย ความลับบางอย่างที่ผู้เช่าแบบเราๆไม่อาจจะรู้ว่ามีอะไรที่เคยเกิดขึ้นบ้างในบ้านหลังที่เราเช่ามา อย่างน้อยก่อนเข้าไปอยู่ ก็ขอเจ้าที่เจ้าทาง แผ่เมตตา แผ่กุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หรือวิญญาณที่อาศัยอยู่ณที่แห่งนั้น เพื่อให้เราได้อยู่อาศัยโดยที่ไม่ต้องมาหลอกกัน ก่อนจะจากกันวันนี้ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ